เมนูประจำวันนี้น้ำปลาทอด จากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ผงนัว แล้วก็ต่อด้วยพริกป่น อีกนิดนึง
อือหือหอมจังเลยลูก
หอมไหมแม่
หอมมากเลยลูก เนี่ยแม่เก็บแตงกวามาจากสวน เอามากินกับน้ำปลาทอดน่ะ น่าจะเข้ากันดีนะลูก
โอ้แม่ หนูบอกแม่แล้วไงว่าแตงกวาเนี่ยให้เอาเก็บไว้ขายที่ตลาด
ไม่เป็นไรหรอกลูก ช่วงเนี้ยแตงกวาออกเยอะ แบ่งมากินนิดหน่อยน่ะ มันไม่ขาดทุนหรอกลูก
อุ้ยแม่สุกแล้วอะมาแม่เดี๋ยวหนูตักให้แม่กินก่อนเลย
ขอบใจจ้ะ
นี่จ้ะแม่
ขอบใจจ้ะ อืมอร่อยแม่แบ่งแตงกวาให้ลูก
ขอบคุณจ้ะ
โอ๊ย กลิ่นอะไรเนี่ย อุ้ย
ทานข้าวกลางวันด้วยกันไหมคะผู้จัดการ
นี่ พวกเธอสองคนทำอะไรกันเนี่ย บิว แล้วเธอมาขุกอะไรอยู่ห้องแม่บ้านฮะทำไมไม่ไปนั่งกินข้าวที่โรงอาหารเหมือนคนอื่นเขา
ไม่เป็นไรค่ะผู้จัดการฉันอยากนั่งกินข้าวกับแม่มากกว่าค่ะ
แล้วมีอะไรอ่ะ
อ๋อ น้ำปลาทอดค่ะผู้จัดการ เอาน้ำปลาเนี่ยลงไปทอดในกระทะร้อนๆแล้วก็ใส่ผงนัวจากนั้นเนี่ยก็ตามด้วยพริกป่นแล้วก็รอให้แห้งนะคะแล้วก็กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยอย่างนี้เลยค่ะผู้จัดการ
อี น้ำปลาทอด บิวเธอก็ได้เงินเดือนตั้ง30,000ไหนจะเงินเดือนแม่บ้านของเธออีกตั้ง12,000แต่ว่า ป้ากับเธอเนี่ยกลับมานั่งกินข้าวกับน้ำปลาเนี่ยนะ
คือเราสองคนนะคะอยากจะประหยัดอดออมค่ะคุณแอน แต่ว่า จะว่าไปเนี่ยน้ำปลาทอดมันอร่อยมากเลยนะคะ ถ้าไม่เชื่อเนี่ยคุณแอนลองชิมไหมคะ
อี ไม่เอาด้วยหรอก ฉันไม่ได้จนแล้วก็ลำบากถึงขนาดต้องมากินข้าวกับน้ำปลาทอดแบบพวกเธอสองคนหรอกนะ นี่พวกเธอสองคนเนี่ย จะประหยัดเกินไปหรือเปล่าฮะ
โลกทุกวันนี้ มันไม่แน่นอน อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดเอาไว้ก่อน เก็บเงินเอาไว้ใช้ยามจำเป็น ไม่ใช่ว่าเวลายามจำเป็นก็ไม่มีเงินจะใช้นะ
ป้า ไม่ต้องมาสอนฉันหรอก เชิญป้ากับลูกของป้าเนี่ยกินไปเถอะไอ้ข้าวน้ำปลาทอดเนี่ย ฉันไม่ได้ยากจนขนาดนั้นแล้วอีกอย่างฉันจะบอกอะไรให้นะเงินเดือนของฉันเนี่ยมากกว่าเงินเดือนของป้าแล้วก็ลูกของป้ารวมกันสองคนซะอีก บอกเลยฉันไม่มีวันลดตัวลงไปทำให้ตัวเองลำบากแล้วก็กินอะไรทุเรศทุเรศแบบนี้หรอกจริง
แม่กินข้าวต่อเถอะ
ไม่ต้องสนใจ
อร่อยจะตายเนาะ
อร่อยใช่ จริงแล้ว แตงกวาจ้าแตงกวา
แตงกวาไหมจ๊ะ แตงกวาจ้า
บิว ลูกไปนอนพักก่อนก็ได้นะ เมื่อเช้าก็ตื่นแต่เช้ามืดน่ะไปเก็บแตงกวาแล้วนี่ยังจะมายืนช่วยแม่ขายแตงกวาอีก
ฉันจะปล่อยให้แม่ขายคนเดียวได้ไงล่ะจ๊ะ เราก็ต้องช่วยกันขายสิแม่
วันหยุดเสาร์อาทิตย์น่ะ พักบ้างก็ได้นะลูก เมื่อคืนก็ทำโอทีไม่ใช่เหรอ
แม่ก็หยุดเสาร์อาทิตย์เหมือนกัน แม่ยังไม่พักเลย แล้วหนูจะพักได้ไงล่ะจ๊ะ นี่ อีกอย่างนะแม่ ขายของแป๊บเดียวเนี่ย เดี๋ยวก็หมด ค่อยกลับไปพักที่เดียวก็ได้ <laughs> มา แตงกวาจ้า แตงกวาไหมจ๊ะ ซื้อแตงกวาไหมคะพี่ แตงกวาจ้า
นี่ ยายบิว วันหยุดทั้งทีเนี่ยไม่คิดจะไปเที่ยวหรือว่าพักผ่อนบ้างเลยหรือไงฮะ ดูเลือกมาเปิดแผงผักขายเนี่ยนะนี่จะขยันเกินหน้าเกินตาไปหรือเปล่ายะ
คือเราสองคนแม่ลูกไม่อยากปล่อยให้เวลามันสูญเปล่าอะค่ะคุณแอน ถึงจะเป็นวันหยุดก็จริงนะคะ แต่ว่าวันหยุดเนี่ยเราก็สามารถใช้กับสิ่งที่มีประโยชน์ได้ อีกอย่างมันก็ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงเราสองคนเลยค่ะ
ตายจริงน่าเวทนาเนาะ นี่ถ้าเกิดว่าเธอเนี่ย ได้ทำงานตำแหน่งสูงๆแบบฉันเงินเดือนเยอะๆแบบฉันเนี่ย เธอสองคนแม่ลูกเนี่ยก็คงไม่ต้องมาลำบากขายผักหรอก
เราสองคนแม่ลูกน่ะ ก็ทำแบบเนี้ย มาตั้งเกือบ10 ปีแล้วนะ
หรอ ถามจริง นี่ สองคนเนี้ย จะประหยัดไปถึงไหนฮะมีเงินน่ะก็หัดใช้ซะบ้างเดี๋ยวตายไปเนี่ยจะไม่ได้ใช้
เงินน่ะเราใช้แน่ค่ะคุณแอนแต่ใช้กับสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นค่ะ
ตายแล้วยายบิว นี่เธอว่ากระเป๋าแบรนด์เนมของฉันเนี่ยมันไม่จำเป็นเหรอมันไร้สาระเหรอฮะ
ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะ ฉันยังไม่ได้พูดถึงกระเป๋าแบรนด์เนมของคุณแอนเลยนะคะ
นี่ ฉันรู้นะว่าเธอเองเนี่ยก็อยากมีของแบบนี้เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่า เธอไม่มีปัญญาไงก็เลยต้องดิ้นรนปากกัดตีนถีบ
พวกเราสองคนน่ะก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ แค่เราอ่ะใช้ชีวิตสมถะป้าบอกแล้วไง ว่าโลกเนี้ยมันไม่มีอะไรแน่นอน
นี่ป้า ไม่ต้องมาสอนฉัน ฉันเนี่ยเป็นถึงเจ้านายป้าเก็บคำสอนของป้าเนี่ยเอาไว้สอนลูกของป้าทุกอย่าง
ขายต่อขายของเราต่อดีกว่า
แตงกวาไหมจ๊ะ แตงกวาจ้า แตงกวาไหมคะพี่ สู้ๆนะคะแม่หนูไปทำงานก่อนนะคะ
จ้า
เอ้าผู้จัดการสวัสดีค่ะ
กองไว้ตรงนั้นเลยอย่า อุ๊ยตายละ กระเป๋าเนี่ยขาดแล้วนะ ไม่คิดจะซื้อใหม่บ้างเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวเย็บเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนเดิมแล้วค่ะ
เฮ้ย ฉันละเบื่อพวกเธอสองคนจริงๆเลย นี่ ทำไมทำตัวน่ารำคาญแบบนี้เนี่ยฮะจะประหยัดไปถึงไหนยะ
แต่ว่าฉันก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ
เดือดร้อนสิมันเดือดร้อนฉันไง คือแบบ มันเห็นแล้วแบบโอ๊ยรำคาญลูกตาเข้าใจไหมเห็นไม่ได้อ่ะเข้าใจหรือเปล่า
เออแย่แล้ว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 ทุกคน
บอยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ นี่มันอะไรกันอ่ะ หนังสือเลิกจ้าง ท่านประธานให้เอามาแจกเหรอ
ใช่ครับท่านประธานมีความจำเป็นที่ต้องเลิกจ้างพนักงานบริษัททุกคนออกครับผมตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไป
อะไรนะ ทำไมมันกระทันหันแบบนี้อะแล้วฉันจะไปหางานใหม่ทันได้ยังไงอะ เฮ้ย
เออพอดีบริษัทเรามีปัญหานะครับ โดนฟ้องล้มละลาย ท่านประธานเลยมาบอกว่าบริษัทเราต้องปิดถาวรนะครับ
ปิดถาวร
ครับ
เฮ้ยแล้วแบบนี้ จะเอาเงินที่ไหนผ่อนของอ่ะโอ๊ยค่าใช้จ่ายฉันก็เยอะด้วยอ่ะ
ทำใจดีๆไว้นะครับ
ลูกแม่ คุณคะ ช่วยตีราคากระเป๋าใบนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ
ใบเนี้ยฉันให้50,000ค่ะ
ฮะ50,000คุณนี่ฉันซื้อมาเนี่ยเป็นแสนเลยนะ ช่วยตีราคาให้มากกว่านี้หน่อยได้ไหมคะ
ใบเนี้ยมันตกรุ่นแล้วแถบสภาพยังเป็นแบบเนี้ย50,000ก็ถือว่าหรูแล้วจะเอาไม่เอา
ฉันกล้าพูดนะว่าตกรุ่น เอาก็ได้ นี่ถ้าเกิดว่าฉันไม่เดือดร้อนเงินอ่ะฉันไม่ขายหรอกนะ เร็วๆหน่อย
นี่
ลูกแม่ โอ้ย หิวจังเลย ไหนๆก็ขายกระเป๋าได้เงินมาตั้ง50,000แล้ว กินมาม่ามาทั้งเดือนแล้วอะ วันเนี้ย ขอสักวันก็แล้วกันนะ พนักงานไปไหนหมดเนี่ย
อ้าวเจ๊ หาตัวตั้งหลายอาทิตย์เนี่ยบทจะเจอก็เจอง่ายๆเลยเนี่ย
สวยแล้วเจ้าหนี้กูนี่หว่าทำไงดีวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเอาไปนะนี่มันเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตฉันเลยนะ
เรื่องของแกดิเอามา
อย่าเอาไปเลยนะอย่าเอาไป
ช่วยไม่ได้ใครใช้เจ๊มันติดหนี้นอกระบบเองอ่ะ เนี่ยยังไม่ถึงครึ่งที่เจ๊ค้างไว้เลยนะ ฉันให้เวลาเจ๊อีก5 วันนะถ้าเจ๊ไม่คืนอ่ะเจ๊เจ็บตัวแน่
เฮ้ย โอ๊ยทำไงดีวะเนี่ยเงินไม่เหลือสักบาทเลยอะ โอ๊ย หิวเว้ย กินของเหลือของไอ้เสียนั่นก็ได้วะ หิวอะ
คุณคะ คุณไปกินของเหลือของคนอื่นแบบนี้ไม่ได้นะคะ
พวกแก
ผู้จัดการ ทำไมผู้จัดการถึงอยู่ในสภาพแบบนี้อะคะ
นี่พวกแกสองคนทำงานที่ร้านนี้หรอ
ถ้าจะเรียกให้ถูกอะเราสองคนเนี่ยเป็นเจ้าของร้านนี้ค่ะ
อะไรนะ เป็นเจ้าของร้านนี้ มันจะเป็นไปได้ยังไงอะ ร้านอาหารร้านเนี้ยออกจะใหญ่โตอะโหต้องใช้เงินลงทุนเยอะมากเลยนะฉันไม่เชื่อหรอก
ก็ใช่อะสิคะ เราสองคนอะลงทุนต่ำๆ ไม่ต่ำกว่า5 ล้านเลยนะคะ
ฮะ5 ล้าน นี่พวกแกสองคนเอาเงินมาจากไหนอะตั้ง5 ล้านอะ
ก็เงินเก็บที่เราสองคนประหยัดอดออมมาเกือบ10 ปี และไหนจะขายของเสริมอีก ทำให้เราอ่ะมีเงินเก็บมาเปิดร้านอาหารยามตกงานไงล่ะคะ
เป็นไปได้ไงอะฉันไม่เชื่อหรอก
นี่แหละค่ะ ที่เราสองคนแม่ลูกเนี่ยประหยัดกินน้ำปลาทอดทุกวันก็เพื่ออดเปรี้ยวไว้กินหวานค่ะ และตอนนี้ฉันกับแม่ก็มีเงินที่จะซื้อทุกอย่างที่เราอยากกินแล้วนะคะ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะ ว่าบนโลกใบเนี้ย จะมีคนที่ประหยัดอะแล้วก็ได้ดีขนาดนี้อะ
ก็ป้าบอกแล้วไงว่าโลกเนี้ยไม่มีอะไรแน่นอน ประหยัดอดออมเก็บเงินเอาไว้ยามจำเป็น ไม่ใช่ว่าเวลายามจำเป็นก็ไม่มีเงินจะใช้
ดูสภาพฉันตอนนี้สิ ตอนมีเงินน่ะก็ไม่รู้จักประหยัดอดออม ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไปกับพวกของแบรนด์เนมอะ แล้วตอนเนี้ยเงินสักบาทก็ไม่มี ต้องมานั่งกินข้าวเหลือของคนอื่นอะฉันนี่ มันน่าสมเพชจริงๆเลยอะ
คุณไม่ต้องกินอาหารเหลือนี่หรอกค่ะ เดี๋ยวฉันไปทำมาให้ใหม่นะคะ
แต่ว่าฉันไม่มีเงินสักบาทเลยนะ
อาหารที่ฉันจะทำให้คุณกินน่ะไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเลยค่ะ
รอแป๊บนะคะ นี่ค่ะ เมนูน้ำปลาทอด ลองตักชิมดูสิคะ อืม เป็นไงคะ
อร่อยมากเลยอะค่ะ ฉันไม่อยากเชื่อเลยนะ ว่าเมนูน้ำปลาทอดธรรมดาเนี่ยมันจะอร่อยขนาดนี้อ่ะ ยิ่งในวันที่ฉันอ่ะไม่มีเงินด้วยแล้วสักบาทหนึ่งเลยอ่ะ มันยิ่งอร่อยมากๆเลยอ่ะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อ่ะฉันอ่ะจะไม่ดูถูกเมนูน้ำปลาทอดนี้เลยอ่ะ แล้วฉันก็ต้องขอโทษป้าดา แล้วก็ขอโทษเธอด้วยนะบิวที่ฉันเคยดูถูกเธอไว้อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วอ่ะ คุณกินข้าวให้อิ่มเถอะนะ แล้วก็ค่อยมาคิดทีหลังว่าจะเอายังไงต่อ
ฉันกินเลยนะ
กินเยอะๆนะคะ เอาอีกไหมเดี๋ยวตักให้
อืม ยิ่งกินกับแตงกวามันอร่อยมากเลยอะค่ะ
เฮ้ยหยุดหยุด อุ๊ย นี่ทำบ้าอะไรกันเนี่ยฮะ
อาร์ตทำอะไรของแกเนี่ย
พี่แอนต้องถามยายนี่มากกว่าว่าทำอะไรเนี่ย
แกบ้าไปแล้วหรือไงแกไม่รู้จักคุณน้ำว้าหรือไงคุณน้ำว้าเนี่ยเป็นตัวแทนของบริษัท BSC ที่จะมาเลือกเสื้อผ้าแบรนด์ของเราไปถ่ายไง
งั้นคุณน้ำว้ามีเหตุผลอะไรครับที่ต้องเดินเหยียบบนเสื้อผ้าแบบนี้ด้วย
เพราะว่าเสื้อผ้าพวกเนี้ยมันเชยยังไงล่ะคะ พรมเช็ดเท้าบ้านฉันเนี่ยยังดูดีกว่าเยอะเลย คุณแอนคะ ช่วยเอาเสื้อผ้าเซ็ตใหม่มาให้ฉันด้วยนะคะ เพราะว่าเซ็ตเนี้ยฉันไม่เอา
ได้ค่ะ
อ๋อส่วนเรื่องเลขาส่วนตัวในระหว่างที่ฉันทำงานอยู่ที่นี่
<laughs> ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวแอนเนี่ยจะเป็นเลขาให้คุณน้ำว้าเองค่ะ
ไม่เอาค่ะ
<laughs> หมายความว่าไงคะ
ฉันอยากได้หมอเนี่ย มาเป็นเลขาส่วนตัวของฉันระหว่างที่ฉันทำงานอยู่ที่นี่ค่ะ
ไม่ได้ครับผมไม่ใช่เลขาผมไม่สะดวกแล้วก็ไม่ถนัดด้วย
นั่นสิคะให้เลขาอย่างแอนเนี่ยจัดการดีกว่านะคะ
งั้นฉันก็จะไปเลือกเสื้อผ้าแบรนด์อื่นค่ะ พวกคุณก็ไปอธิบายกับเบื้องบนเอาเองแล้วกันนะคะ ว่าทำไมถึงชวดงานนี้
ก็ได้ครับ ผมจะเป็นเลขาให้คุณน้ำว้าเองครับ
ดีมาก งั้นห้องทำงานฉันอยู่ไหนคะ
ข้างบนครับ เชิญครับ
โอ๊ย อะไรกันวะ แทนที่จะได้ทำงานกับคุณน้ำว้าเผื่อจะได้เข้าตาย้ายไปอยู่บริษัท BSC ซะหน่อยไอ้อาร์ตไอ้มารผจญ โอ๊ย มองอะไร รีบเก็บเสื้อผ้าแล้วเอาไปทิ้งแล้วก็รีบไปทำงานต่อเลยไป เฮ้ย หงุดหงิด ไม่ได้เรื่องเลยเฮ้ย
ฝุ่นเยอะขนาดเนี้ยเจ๊ฉันอยู่ได้ไงเนี่ย
งั้น ให้ผมเรียกแม่บ้านมาจัดการให้ไหมครับ
ไม่ต้อง
ทำไมล่ะครับ
เพราะนายต้องเป็นคนทำไง
ฮะ ผมเนี่ยนะ
ใช่ นายนั่นแหละ โน่นตรงซอกแฟ้มเนี่ย ข้างใน นี่ตรงนี้ด้วยตรงนี้ยังมีฝุ่นอยู่เลยอะ ถ้าเสร็จแล้วก็มาทำฝั่งนี้ด้วยนะ
พอใจแล้วใช่ไหมครับ
โอเคพอใจละ
ดีครับ งั้นผมขอตัวครับ
เดี๋ยว ไปเอากาแฟมาให้ฉันก่อนถ้าเอามาให้แล้วเนี่ยจะไปไหนก็ไปได้ เอาเร็วๆสิ
ได้ครับ
สมน้ำหน้าอยากจะมาปากแจ๋วกับฉันก่อนทำไม
พี่อัน ผมเริ่มทนไอ้นั่นไม่ไหวแล้วนะ
แล้วจะให้ฉันทำไงก็อดทนไปสิคนอยากเป็นเลขาของคุณน้ำว้ามีเยอะแยะ
แต่ผมไม่อยากเนี่ย
ฉันทำอะไรไม่ได้หรอกถ้าฉันเลือกได้เนี่ยฉันเป็นเองเล่าไม่ให้นายเป็นหรอกอยากหมดธุระแล้วก็ไปได้ละ
ช่วยอะไรไม่ได้เลย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนายไปทำเขาทำไม
ก็ไอเนี่ยมันแอบถ่ายใต้กระโปรงคุณน่ะ
หนอยไอ้ทุเรศ นี่นะ
คุณ
อะไร
เอ้ยปล่อยกูเฮ้ยปล่อย
ไปเลยนะ ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรครับ ผมว่าคุณน้ำว้าเนี่ยไปประชุมเรื่องชุดต่อเถอะนะครับส่วนทางเนี้ยเดี๋ยวผมจัดการเอง เมื่อกี้ไอ้นั่นยิ้มให้เราเหรอวะ ทำไมเราเขินจังวะ ขอบคุณครับ
กินข้าวหรือยังอะ
ยังครับพอดีว่าวันนี้ผมตื่นสายครับ
ไปกินที่ห้องฉันไหมอะพอดีว่าฉันมีอาหารเช้าอยู่
แต่ว่า
ไปเถอะน่า ไป เดี๋ยว
ตั้งแต่อาร์ตช่วยคุณน้ำว้าจับโจรโรคจิต คุณน้ำว้าก็โปรดปรานอาร์ตเวอร์
จริงแก สงสัยอาร์ตคงจะได้ย้ายไปบริษัท BSC ซะละมั้ง อิจฉาเนาะ ได้ยินว่าที่นั่นได้เงินเยอะมากเลย
เอ้ยนัตตี้ ได้ข่าวมึงแอบถ่ายใต้กระโปรงลูกคุณหนูบ้านรวยมาหรือวะ
เออดิ สวยด้วย แต่มีไอ้บ้าคนหนึ่งแม่งลบรูปออกหมดเลยวะ เสียดาย
โอ้โห งั้นได้ดูแล้วมึง
หมายถึงคุณหนูน้ำว้าเหรอ
เอ้าแล้วป้ามายุ่งอะไรด้วยเนี่ย
ฉันก็จะเป็นคนที่จะทำให้แกเนี่ยมีเงินใช้ไง แล้วก็ให้แกเนี่ยได้เอาคืนไอ้บ้านั่นไงที่มันมาลบรูปแก
แล้วป้าจะให้ผมทำอะไร
ฉันจะเปิดทางให้แกเนี่ยแอบเข้าไปถ่ายคุณหนูน้ำว้าอีกครั้งหนึ่งแต่แกต้องยอมโดนจับได้ แล้วแกก็บอกว่าไอ้อาร์ตอ่ะคนที่เคยช่วยคุณหนูครั้งก่อนอ่ะเป็นคนลงมือ ฉันจะให้แก10,000สนใจไหม
สนดิ ได้ทั้งเงินได้ทั้งเอาคืนบ้านนั่น ผมรับงานนี้
ไอ้บ้านี่มันแอบถ่ายใต้กระโปรงฉันอีกแล้วอ่ะ
แกเข้ามาได้ไงอ่ะ ฉันสั่งให้รักษาความปลอดภัย แล้วก็ทุกคนจับตามองแล้วนะ หรือว่ามีคนในพาเข้ามา
เออถ้ามีคนไหนพาเข้ามา
ใคร
ยายคนนี้เป็นคนจ้างผมมา
พูดบ้าอะไรเนี่ย มาโทษฉันทำไม
ก็มันจริงนี่คุณจ้างผม10,000อ่ะให้ไม่แอบถ่ายยายคุณหนูเนี่ย
นี่ แล้วมีหลักฐานเหรอ
หลักฐานการโอนไง ไม่เชื่อลองค้นดูมือถือยายนั่นดิ
ขอโทษนะครับพี่แอน ผมขอดูมือถือหน่อยครับ ยอดโอนล่าสุด10,000นายชื่ออะไร
ชื่อนัท
มียอดโอน
แกทำบ้าอะไรของแกฮะ หักหลังฉันเหรอ
รปภ.ล่างตัวไปให้หมดเลย
เฮ้ยปล่อยบอกให้ปล่อยดิวะ
เดี๋ยวไปถึงมึงจับตัวไว้อย่างเดียวเลยเดี๋ยวกูเองกูแอบถ่ายเอง
โอเคโอเคโอเค
คุณหนูน้ำว้าโอ้โหแค่นี้ไม่เท่าไหร่หรอกนะคุณหนูน้ำว้า
ชิว
หยุด
ไอ้โอเล่ไอ้เพื่อนเชี่ย
ถ้าแกคิดจะหนีเนี่ยนะฉันเอาเรื่องแกให้ถึงที่สุดแน่
แล้วจะเอาไงล่ะจ๊ะ
ก็ทำตามแผนเดิม
<coughs> ฮะว่าไงนะ
ก็ทำตามแผนเดิมแต่คราวนี้ แกต้องซักทอดคนที่ควรที่จะซักทอด ไม่ใช่อาร์ตฉันให้แก3 เท่า
เออ3 เท่านะ
บอกให้ปล่อยดิวะปล่อยโอ๊ยปล่อยดิวะ
จบเรื่องสักทีเนาะ
คุณน้ำว้าเนี่ยเก่งจริงๆเลยนะครับคิดได้ไงอะ ตลบหลังพี่แอนแบบนั้นน่ะ
นายก็แสดงละครเก่งใช่ย่อยเลยนี่นาสนใจมาทำงานกับฉันไหมล่ะฉันจ่ายแพงนะ
โซนครับ โอกาสดีๆไม่ได้มีบ่อยๆหรอกนะครับ
เห็นแก่เงินเหมือนกันนี่ยะ
เปล่านะครับ ผมไม่ได้เห็นแก่เงินอย่างเดียว
อ้าวแล้วอะไรอ่ะ
ไปอยู่ที่นั่นน่ะจะได้เจอคุณน้ำว้าทุกวันไงครับ
อยากเจอทำไมอ่ะ
ทำไมนะ ไม่บอกดีกว่า
เอาบอกมา
ไม่บอกหรอกครับเดี๋ยวถึงวันนั้นน่ะคุณหนูก็จะรู้เอง